ครับ ครับ
ครับ
ตรวจได้ทุกอย่างใช่ไหมครับ
เจริญแน่ๆถ้า ตามที่ท่านยกมือไหว้สาธุเนี่ยเพราะว่ารับรองนะครับเราทำงานตรงไปตรงมา
โทษนะครับผมเป็นคน
ผมก็บอกว่าเนี่ยผมจะเร่งตามให้แล้วพอดีได้ข่าวตามให้อยู่แล้วครับ
ผมไม่ยากเนี่ยผมไม่ยาก แต่ตัวทั้งบี้ยังสรุปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ณตอนนี้ยังไม่สรุปอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเรายังรอผลการตรวจธาตุอาหารอีกแลบหนึ่งก่อน
โอเค
ครับ ไม่ต้องกังวลเรา
เอาให้ตรงกันนะกันเอาให้ตรงกัน
ไม่มีฝักใฝ่ใดตรงกัน ตรงกัน
ไปที่เดียวกันเอาให้ตรงกัน
อือฮึ
ท่านสมชัย พูดหน่อยอีกครั้งครับ
ครับ
ให้ท่านผอ.
ไม่เป็นไรเอาที่
รับรู้ต้นทุเรียนนี่ ไม่เป็นผลใช่ไหมฮะต่อต้นไม้ ผม
สารที่อยู่ในสองที่ทั้งสองตัว
มันก็จะไปที่เดียวกันนะครับ
ใช่
พูดตรงๆนะครับ มันจะไปที่เดียวกันนะครับ
เดี๋ยวจะต้องเร่งรีบตามเพราะว่าถามว่าช้าไหมมันก็มี เขาเรียกอะไรระยะเวลาในการวิเคราะห์ของแต่ละธาตุอาหารของเขาอยู่แล้วก็ทางผอ.เนี่ย เร่งรัดคิวเต็มที่แล้วนะครับเพราะว่าอันเนี้ยแลบที่สพ6เนี่ยเราไม่ได้วิเคราะห์เองเราส่งให้แลบกลางเป็นคนวิเคราะห์แลบกลางก็คือแลบที่อยู่
ข้ามเลย
ในกรุงเทพซึ่งเขามีศักยภาพมีเครื่องมือในการวิเคราะห์ได้มากกว่าที่นี่
ข้ามหลักข้ามบอก แต่เม็ดตรวจปุ๋ยได้ถ้าไม่ตรงกัน
ไม่ต้องกลัว
ผมฟันนะฮะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่ไอ้นู่น ก็ยังไม่ออกมา